ดูรถนะ
พอรถหรือยัง พี่น้องไก่ย่างมาเด้อ ไก่ย่างอ่ะไก่ยกคุก
คือเหมือนเป็นง่อยนะไม่ได้พูดเล่นนะ
ใส่ได้ไหมนี่
วัดหมูเนี่ย
ฮะ
ใส่กระดูกกันยาก
พูดกับไทยไปเลยพูดกับไทยแบบเบื้องหลังไปเลย มันจะหลายกองปวดมันจะยิน
จึงเป็นง่อยไหม
ได้ไหมคะ
มุเจ้าบังลูกอันนี้ยังก็
ไก่ครับไก
ร้านนี้จำห่น่ายอย่างนี้ ซอสรีบยกคก
เอานี่ ไอ้เมื่อนี่
ไส้ตันค่ะ
ไส้ดิบ
เหรอ
ใส่ แล้วก็
ตำดองแดง
ดองแดงอย่างนี้อย่างแนว
เส้นดองแดงครับ
เป็นดองแดง
รวม
ทะเล
หอยแครง
รวมทะเล
แล้วก็กุ้งสด
ปลาหมึก
อย่างนี้ หูหมูบ่
ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก
หมูคือมีอยู่ในนี่
ทะเลค่ะ
ทะเลทำไมหมูยอ
หมูทะเล
เนื้อแตก
ที่ลายเนี่ยสูตรแบบมา
โชว์ก่อนโชว์อีกแล้วเร็ว
ตำมันก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้ยังนี่
ตำเส้นเล็ก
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 เขาซื้อก๋วยเตี๋ยวไปตำได้นี่
บอก
แม่ซีเมืองเสียบ
มันก็ไม่ได้ผิดนะ ช้อนกลาง
ไม่ผิดไม่ผิด
เคยกินยัง
เคยกินอยู่
ก็
ไปกินร้าน
ช้อนกลางมา
อยู่นี่ค่ะ
อื่นไง
เราบอกสู
อยู่นี่ค่ะ
กินร้อนช้อนกลาง
นี่เอานี่เอานี่เกิดขึ้นได้
โอ้ย บาดไปดื่มมันนะคือประเดี๋ยวมันไม่ช้อนกลาง
นี่
มีทุกที่
นี่ไงมุเจ้านี่ ก็เส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวห้าวนอกแล้วก็จะมีอะไร ก็เหมือนตำส้มตำนั่นแหละแต่ไม่ได้ใส่ส้มตำแล้วก็ใส่เส้นใส่ผักใส่ยังอยากใส่ไปก็ใส่ไปไม่เจ้าแล้วก็มี นี่ค่ะ ปูอัดนะคะ พยาบาลเพิ่นเมื่อยหลายเอาช้อนกลางเนี่ย จะไปกรุงเทพต่อใช่ไหม หรอ
อะไรเนี่ย เมื่อก่อนไปหาน้องอะไรนี่
อ่านเนี่ย
บักเธอกับเห็นหน่อยอ่ะ
นิดหน่อยแห้ง
ก็เลยจะรู้ ได้เลย
อันยังหนูไปกินข้าวแต่กินข้าวแล้วมันสิอิ่มเร็ว
บอก
ถ้ากินข้าวแล้วฉันก็สู้ต่อไม่ได้ไง วันนี้ก็มาหลายคนจากแม่แซม
เนี่ยแม่ แม่แค่ผม
มาเดียวน้ำตาลโอ้น้ำตาลนะแม่
ไม่เสียยกโคก
สกายแ
เมื่อนี้ของหน้ามาอยู่
ม่แซมยกรถ แล้วก็
อย่างยกรถ
แบบนั่งแล้วยกรถยกล้อนะ
ยกโคกก็ยกรถบอก ไส้กรอบมาก
ลูกถ้าไม่กินก็ไม่ค่อยมาร้านนี่นั่น
อุ้ยบังไหมเนี่ย
จริงใส่มันไงได้แต่พอถือความหอนบ่